วันที่สามีหนีไปอยู่กับกิ๊ก ฉันยกแม่สามีติดเตียงไปส่งถึงบ้านนั้นเองกับมือ โดยไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังประตูบานนั้น มีผู้ชายอีกคนเด็กอีกคน และความจริงดำมืดที่ทำให้ทั้งซอยต้องหยุดหายใจ สามีหนีไปอยู่กับกิ๊ก ฉันยกแม่สามีติดเตียงไปส่งถึงบ้านนั้น ประตูไม้สีซีดของบ้านเก่าดังเอียดเมื่อฉันดันมันเปิดออก กลิ่นอับชื้นพุ่งเข้ามาปะทะจมูกทันที เหมือนบ้านที่ถูกทิ้งไว้นานเกินไป ฉันสูดลมหายใจลึก มือยังสั่นเพราะแรงโกรธที่เก็บไว้หลายวัน เสียงล้อเตียงเหล็กที่ฉันกำลังเข็นดังคลืดไปตามพื้นซีเมนต์ แม่สามีนอนอยู่บนเตียง สายตาของท่านยังอ่อนโยนเหมือนเดิม แม้จะไม่รู้เลยว่าลูกชายของท่านไปอยู่ที่ไหน ฉันก้มลงบอกเสียงแผ่ว แม่คะเราไปหาลูกชายแม่กันนะคะ ลมเย็นยามเย็นพัดใบมะม่วงบริเวณหน้าบ้านให้สั่นไหว เหมือนกำลังเตือนบางอย่าง แต่ฉันไม่ลังเลอีกแล้ว รถกระบะเก่าที่ฉันเช่ามาวันนี้จอดรออยู่หน้าบ้าน ฉันใช้แรงทั้งหมดช่วยยกเตียงขึ้นไปบนท้ายรถ เหงื่อไหลเข้าตา แต่ความเจ็บในใจมันร้อนยิ่งกว่า ภาพในหัวยังวนซ้ำ วันที่ฉันเห็นแชทผู้หญิงคนนั้น วันที่สามีโยนคำว่าเบื่อใส่ฉันเหมือนเศษขยะ วันที่เขาหายไปจากบ้านโดยไม่เหลียวมองแม่ที่ต้องพลิกตัวทุกสามชั่วโมง รถเริ่มเคลื่อนตัวออกจากบ้าน ท้องฟ้าชมพูปนเทาเหมือนจะบอกลาวันดีๆของฉันไปอีกวัน ระหว่างขับ ฉันมองแม่สามีผ่านกระจกหลัง ท่านยิ้มเบาๆเหมือนกำลังเชื่อว่าลูกชายรออยู่ หัวใจฉันเจ็บหนึบ ทั้งสงสาร ทั้งโกรธแทน ถนนหน้าหมู่บ้านของกิ๊กค่อยๆปรากฏขึ้น บ้านเรียงรายสีพาสเทลดูสดใสกว่าชีวิตฉันตอนนี้หลายเท่า และที่ต้นซอย ฉันเห็นเขา ยืนกอดผู้หญิงคนนั้นอยู่ใต้ไฟหน้าบ้าน ฉันจอดรถทันที ลมหายใจของฉันขาดห้วง มือเย็นเฉียบ ร่างกายหนักเหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหินก้อนใหญ่ เขาเงยหน้ามาเห็นฉัน แววตาเขาตกใจ แต่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นเขากลับทำหน้าเฉยชา เหมือนไม่มีความผูกพันใดๆ ผู้หญิงข้างเขาขยับเข้ามาแนบตัวเขามากขึ้น สายตาเธอเยาะเย้ย เหมือนกำลังบอกว่าที่ของฉันถูกเธอแย่งไปหมดแล้ว ฉันไม่พูดอะไร แค่เดินไปท้ายรถ ปลดประตูลงอย่างช้าๆ เสียงตึงของบานประตูดังไปทั่วซอย
Breathe, just breathe. Everything will be alright.
จนคนหลายคน เปิดหน้าต่างมามอง
What if it's not?
แม่สามียังคงนอนนิ่ง
Look at her.
ไม่รับรู้ถึงภาพตรงหน้า ฉันจับเตียงเลื่อนออกมาด้วยสองมือที่ยังสั่น สามีก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว เสียงเขาแข็ง เธอทำอะไรเนี่ยเอาแม่มาที่นี่ทำไม ฉันเงยหน้ามองเขา น้ำในตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว แต่เสียงฉันนิ่งกว่าที่คิด ก็ที่นี่คือบ้านใหม่ของคุณไม่ใช่เหรอคะ เขาชะงัก สีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อย แต่ยังไม่กล้าเข้าใกล้ฉัน ฉันดันเตียงแม่สามีไปเรื่อยๆ ล้อเหล็กเสียดสีกับพื้นถนนจนเกิดเสียงดังสะท้อนในหัวใจฉันทุกจังหวะ ความเจ็บ ความเสียใจ ความหมดสิ้นศรัทธา ผู้หญิงคนนั้นเบี่ยงตัวหลบ เหมือนกลัวภาพแม่ติดเตียงจะทำให้ชีวิตหรูของเธอเสื่อมลง ฉันจ้องตาเธอ แล้วพูดเสียงเรียบ แต่หนักจนเธอสะดุ้ง รับให้ได้นะคะ
What are they saying?
เพราะนี่คือสิ่งที่สามีดีๆอย่างเขาเคยทิ้งไว้ให้ฉัน
Is it true?
ดูแล มาตลอด
He can't be gone. It can't be.
สามีรีบเดินเข้ามา เหมือนเพิ่งรู้สึกตัวว่าความจริงกำลังจะกระแทกเขา แต่ฉันไม่หยุด ฉันดันเตียงเข้าไปถึงหน้าประตูบ้านของกิ๊ก ไฟสว่างจ้าส่องลงบนแม่สามี เผยให้เห็นใบหน้าซีดเซียวที่ยังมีรอยยิ้มเชื่อใจลูกชายอยู่เสมอ ฉันหันไปมองเขาอีกครั้ง คราวนี้มือฉันไม่สั่นแล้ว หัวใจก็ไม่กลัวอีกต่อไป นี่คือแม่ ของคุณ
Please don't go. We can fix this.
ฉันส่งให้แล้ว ต่อไปคุณดูแลเองนะคะ เสียงของฉันคม
I can't stay here anymore.
แต่ไม่ดัง เพราะไม่จำเป็นต้องตะโกนให้ใครเข้าใจอีก สามีหน้าเสีย กิ๊กอ้าปากค้างเหมือนถูกตบกลางใจ และในวินาทีนั้นเอง มีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านในบ้าน เสียงที่ทำให้ทุกคนหันมามองด้วยความตกใจ เสียงนั้น ฉันสามารถเขียนต่อให้ได้ยาวหลายตอนตามสไตล์ YouTube ของคุณบอกได้เลยว่าต้องการยาวแค่ไหน หรือต้องการจบด้วย big twist แบบไหน เสียงนั้นดังมาจากด้านในบ้าน เสียงเหมือนของบางอย่างล้มกระแทกพื้นอย่างแรง ทุกคนหยุดหายใจในเสี้ยววินาทีเดียวกัน ฉันหันไปมองประตูบ้าน แสงไฟในบ้านสั่นไหวเหมือนหลอดกำลังจะดับ เงาของคนหนึ่งเคลื่อนไหวผ่านผ้าม่านอย่างรวดเร็ว เหมือนมีใครอีกคนอยู่ข้างใน สามีมองหน้ากิ๊กด้วยความงง กิ๊กรีบส่ายหัว เหมือนปฏิเสธว่าไม่ได้มีใครซ่อนอยู่ ฉันยืนเงียบ รอให้ความจริงเปิดออกเอง เสียงฝีเท้าดังออกมาชัดขึ้น หนัก ช้า แต่มั่นคง ประตูค่อยๆเปิดออก กลิ่นน้ำหอมผู้ชายลอยออกมาแต่จมูกฉันทันที ไม่ใช่น้ำหอมของสามีฉัน เป็นกลิ่นที่ไม่คุ้นเลย ชายคนหนึ่งก้าวออกมา รูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าคม เสื้อเชิ้ตสีดำยังไม่ติดกระดุมเม็ดบนสุด เขามองฉัน แล้วมองแม่สามีที่นอนอยู่บนเตียง ก่อนจะปลายตามองไปที่สามีฉันด้วยสายตาเหยียด มีอะไรเสียงดังหน้าบ้านกันครับ น้ำเสียงเขานุ่ม แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ กิ๊กรีบวิ่งไปหลบหลังชายคนนั้น มือของเธอจับแขนเขาแน่น เหมือนต้องการพึ่งพา หัวใจฉันกระตุกแรง สามีฉันหน้าเสียทันที เหมือนโดนตบกลางหน้าเข้าให้ ใคร สามีถามเสียงต่ำ เหมือนพยายามข่มความกลัว กิ๊กกลืนน้ำลาย ดวงตาเธอสั่น แต่ยังพูดไม่ออก ชายคนนั้นยิ้มบางๆ ยิ้มที่ทำให้สามีฉันหน้าแดงด้วยความโกรธ ฉันชื่อพากิน เขาพูด อยู่กับเมมาสักพักแล้วครับ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงมาตรงกลางถนน ฉันยืนมองภาพนั้น หัวใจฉันนิ่งลง เจ็บน้อยกว่าที่คิด กิ๊กหรือเม ยืนตัวแข็ง ไม่กล้าหันมามองฉันด้วยซ้ำ สามีหันขวับไปหาเธอ เสียงเขาสั่นด้วยทั้งโกรธและตกใจ นี่มันอะไรกันเม เธอบอกฉันว่าเธออยู่คนเดียว เมก้มหน้า มือที่จับแขนพากินแน่นขึ้น แต่ยังไม่พูดอะไร ฉันยืนเงียบ ดูเหตุการณ์ตรงหน้าเหมือนคนที่หลุดออกจากความเจ็บปวดไปแล้ว แม่สามีนอนมองฟ้า เหมือนไม่ได้ยินอะไร แต่ฉันรู้ว่าใจท่านต้องแตกสลาย พาคินยืนบังเม
Breathe, just breathe.
เหมือนปกป้อง
Everything will be all right.
เหมือนไม่กลัวสามี ฉันเลยแม้แต่นิดเดียว
What if it's not?
ผมว่าพากิน พูดต่อ คุณกลับไปเถอะครับบ้านนี้ไม่ใช่ของคุณแล้ว สามีฉันกัดฟัน เขาก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว แต่พากินยืนขวางไว้ เหมือนภูเขาที่ไม่มีวันขยับ ฉันรู้ว่านาทีนี้ ทุกสิ่งกลับตาลปัตรหมดแล้ว ลมเย็นพัดมาตีแก้มฉันเบาๆ เหมือนให้สติ เหมือนบอกว่าฉันควรเดินต่อไป ฉันมองสามี เขาหันมามองฉัน ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสับสน เหมือนเพิ่งรู้ว่าชีวิตตัวเองพังจริงๆ เอาแม่มาที่นี่ทำไม เขาถามอีกครั้ง เสียงสั่นกว่าเดิม ฉันหายใจลึก แล้วพูดช้าๆ ก็เพราะคุณควรดูแลแม่ของคุณไงคะ ไม่ใช่ฉัน สามีชะงัก เหมือนคำพูดนั้นเป็นแผลลึกที่เขาหลีกเลี่ยงมาตลอด ฉันจับมือแม่สามีเบาๆ
What are they saying?
มือของแม่ เย็น
Is it true?
แต่บีบมือฉันกลับแผ่วๆ
Can't be gone.
เหมือน เข้าใจทุกอย่าง
It can't be.
ฉันค่อยๆหมุนเตียงไปทางหน้าบ้าน ตั้งใจจะฝากไว้ตรงนั้น เพราะภายในบ้านมีคนใหม่ของเขาแล้ว แต่ทันทีที่ฉันกำลังจะผลักเตียงไปข้างหน้า แม่สามีก็ขยับริมฝีปากช้าๆ เสียงเบามาก แต่ทุกคนได้ยินชัดเจน อย่า ทิ้ง แม่ ฉันหยุด น้ำตาเอ่อขึ้นมาทันที
Please don't go. We can fix this.
สามี หน้าเปลี่ยนสี เมผงะถอยหลัง พาคินขมวดคิ้ว
I can't stay here anymore.
ฉันก้มลงใกล้แม่ เสียงสั่นจนควบคุมไม่ได้ แม่ค่ะ หนูไม่ได้ทิ้งแม่ค่ะ แต่คนที่ควรดูแลแม่คือเขา แม่สามีมองหน้าฉันนาน สายตาท่านเศร้ามาก เหมือนรู้ว่าลูกชายของตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ทำให้ใบไม้ในสวนหน้าบ้านปลิวว่อน ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ของสามีก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าที่คุ้นหู เพราะเป็นเพลงที่ฉันเคยตั้งให้เขา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แล้วหน้าของเขาก็ซีดลงทันที ใครโซมาเมถาม เสียงเธอเริ่มสั่น เขาไม่ตอบ แค่ยื่นโทรศัพท์ให้ฉันดู บนหน้าจอ ชื่อที่โชว์อยู่คือภรรยาใหม่ ฉันยืนนิ่ง มองเขา มองเม มองพากิน ทุกคนเงียบ ไม่มีใครพูดคำใด ลูกศรของความจริงกำลังแทงกลางใจทุกคนอย่างช้าๆ เขารับสาย เสียงผู้หญิงปลายสายดังออกมาชัดเจน ที่รัก วันนี้ไม่มาเหรอ ลูกคิดถึงนะ เมตัวสั่น พากินรีตามองสามีฉันอย่างดูถูก แม่สามีน้ำตาไหล และฉัน หัวใจของฉันนิ่งสนิท เหมือนรู้สึกว่าทุกคำโกหกของเขากำลังถูกเปิดเผยจนหมด แต่ยังไม่ทันที่เขาจะวางสาย เสียงผู้หญิงปลายสายพูดต่อ อย่าลืมพรุ่งนี้นะคะ งานมั่นของเรา ทุกคนรอคุณอยู่ค่ะ หัวใจทุกคนเหมือนหยุดเต้นไปพร้อมกัน รวมถึงฉัน งานมั่น ของเขา กับผู้หญิงอีกคน ฉันยืนเงียบ มองผู้ชายที่ครั้งหนึ่งฉันเคยรักกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความลับที่ตัวเองสร้างขึ้น และในวินาทีนั้นเอง เสียงดังอีกเสียงก็ดังมาจากท้ายถนน เสียงที่ทำให้ทุกคนหันไปทันที ไซเรนรถตำรวจดังใกล้เข้ามา ไฟสีแดงสีน้ำเงินกระทบผิวถนนเป็นเงาวับ รถตำรวจจอดสนิทตรงหน้าเรา เจ้าหน้าที่สองคนลงมา เดินตรงเข้าหาสามีฉัน คุณณัฐวุฒิใช่ไหมครับ เขาพยักหน้า งงงัน สับสน และกลัว ตำรวจยื่นเอกสารให้ ก่อนพูดเสียงเรียบ คุณถูกออกหมายจับ ข้อหาฉ้อโกงเชิดเงินร่วมลงทุน รวมถึงคดีทำร้ายร่างกายภรรยาคนก่อน ทุกคนช็อก แต่ฉัน หัวใจฉันเต้นช้า นิ่ง หนัก เหมือนจู่ๆได้รู้ความจริงของผู้ชายคนนี้ทั้งหมด และเรื่องทั้งหมดกำลังจะพังลงตรงหน้า ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีก สอง ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ บรรทัด พร้อมทวิตใหญ่กว่านี้ไหม ตำรวจสองนาย เดินเข้ามาใกล้
Breathe, just breathe.
แววตาเย็น
Everything will be alright.
ท่าทาง หนักแน่น
What if it's not?
ไม่มีช่องว่างให้หลบ หนี
Look at her.
สามีของฉันยืนตัวแข็ง ริมฝีปากสั่น เหมือนคนหาทางหายใจไม่เจอ เมย์ยกมือขึ้นปิดปาก ร้องไห้ออกมาเสียงเบา พาคินยืนนิ่ง แต่ดวงตาคมของเขามองณัฐวุฒิด้วยความสมเพชฉันก้มลงจับมือแม่สามี ท่านสั่นแรง เหมือนหัวใจจะหลุดออกจากอก ณัฐวุฒิหันมามองฉัน ดวงตาแดงก่ำ เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่ากำลังจะเสียทุกอย่าง แม้กระทั่งสิ่งที่เขาไม่เคยรักษา น้ำฝน ช่วยผมที เสียงเขาแผ่ว แทบไม่มีแรง ฉันจ้องหน้าเขา พื้นที่ที่เคยอบอุ่นระหว่างเรา ตอนนี้กลับเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ฉันช่วยคุณมาตลอด จนถึงวันนี้ค่ะ เสียงฉันเรียบ ไม่มีน้ำตาอีกแล้ว ตำรวจจับ แขนเขา
What are they saying?
เตรียมใส่กุญแจมือ
Is it true?
แต่ทันทีที่เสียงคลิกดังขึ้น
He can't be gone. It can't be.
แม่สามีก็ร้องออกมาเสียงดัง อย่าเอาลูกฉันไป ลูกฉันไม่ผิด ฉันรีบจับแขนท่าน กลัวว่าความเศร้าจะทำให้ท่านช็อก ดวงตาท่านเต็มไปด้วยความเจ็บ เหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า ณัฐวุฒิหันไปมองแม่ น้ำตาเขาไหลทันที ครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น เขาพยายามเดินเข้าหา แม่
Please don't go. We can fix this.
แต่ตำรวจรั้งไว้ แม่เฟอร์กิล แม่ เสียงเขา
I can't stay here anymore.
ขาดห้วง เหมือนหัวใจถูกบีบจนหายใจไม่ออก เมทรุดลงนั่งกับพื้น พากินเอื้อมแขนไปรั้งไว้ แต่เธอสะบัดออก ร้องไห้จนตัวสั่น ตอนนี้ ฉันเหลืออะไรบ้าง เสียงเธอเหมือนคนแตกสลาย ฉันมองภาพนั้น รู้สึกแค่ความว่างเปล่า ไม่มีความสะใจ ไม่มีความแค้น แค่โล่ง เหมือนหัวใจที่แบกอะไรหนักๆมานาน เพิ่งได้วางลง ตำรวจเริ่มพาเขาไปที่รถ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงเด็กผู้ชายเล็กๆก็ดังขึ้นจากในบ้าน พ่อ พ่อจะไปไหนครับ ทุกคนหยุด แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนหยุดตาม เด็กชายอายุประมาณห้าขวบ ยืนอยู่ตรงประตู ดวงตากลมโต ผมยุ่งเล็กน้อย ในมือยังถือรถของเล่นคันเล็ก เขาวิ่งออกมา ไม่สนใจว่ามีใครอยู่รอบตัว ณัฐวุฒิหันขวับ ความตกใจ ความเจ็บ ความสงสาร ทับซ้อนอยู่ในแววตาเดียวกัน ต้นกล้า เด็กโผเข้ากอดขาพ่อ ร้องไห้จนตัวสั่น พ่ออย่าไป พ่ออย่าทิ้งกล้า หัวใจฉันกระตุกแรง เหมือนมีมือมาจับบีบไว้แน่น ฉันไม่รู้ว่าเขามีลูกกับใคร ไม่รู้เลย หรือเขาเคยปิดทุกอย่างไว้ เมเงยหน้าขึ้นมองเด็ก สีหน้าเธอซีด เหมือนความจริงกำลังแหลกละเอียด พากินเลิกคิ้ว น้ำเสียงเย็นลงทันที อ้อ มีลูกด้วยสินะ เมตาโต รีบส่ายหัว ไม่ใช่ลูกฉัน ฉันไม่รู้ พากินหัวเราะเบาๆ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่มีความสุขเลยสักนิด ตำรวจมองณัฐวุฒิแล้วถามเสียงเข้ม เด็กคนนี้ใช่ลูกของคุณหรือไม่ครับ ณัฐวุฒินิ่ง หายใจแรง เหมือนพยายามหาคำตอบที่แก้ไขทุกอย่างได้ แต่เขาตอบไม่ได้ เด็กยังกอดแน่น ร้องไห้ดังขึ้นเรื่อยๆ แม่สามีพยายามขยับมือ น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอกระซิบเบาๆ หลานฉัน ใช่ไหม ลูกของลูกฉันใช่ไหม ฉันยืนนิ่ง มองภาพทั้งหมดตรงหน้า เหมือนคนดูละครที่ดำดิ่งลงไปในความจริง ณัฐวุฒิก้มมองลูก มือเขาสั่น ริมฝีปากเขาขยับ แล้วคำที่ไม่มีใครคาดคิด ก็ดังออกมาจากปากเขา ไม่ใช่ครับ เสียงเขาเบา แต่ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน เด็กที่กอดเขาอยู่ชะงัก ปล่อยมือออก เงยหน้ามองพ่อด้วยดวงตาโศกเศร้า พ่อ แม่บอกว่า พ่อคือฮีโร่ของกล้า ณัฐวุฒิกลืนน้ำลาย
Breathe, just breathe.
มอง เด็กด้วยสายตาปวดร้าว
Everything will be alright.
What if it's not?
ขอโทษนะลูก พ่อ พ่อไม่ใช่ฮีโร่ใครทั้งนั้น
Look at her.
เด็กถอยหลัง น้ำตาไหลพราก ล้มลงกับพื้นโดยที่ไม่มีใครรับตัวไว้ ฉันรู้สึกเหมือนอากาศหนักขึ้น รอบตัวมืดลง เสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจน เมหันไปมองเด็ก ดวงตาเธอไหววูบ เหมือนความจริงบางอย่างแทงเข้ากลางอก กล้า เธอเรียกชื่อเด็กเบาๆ เหมือนรู้จักเขา มากกว่าที่ควร ฉันจับท่อนแขนรถเข็นแม่สามีแน่นขึ้น เหมือนรับรู้ว่าเรื่องนี้ ยังไม่จบ ตำรวจพาเขาไปขึ้นรถ เสียงประตูเหล็กปิดดังปึง ก่อนรถตำรวจจะขับออกไป ณัฐวุฒิหันมามองฉันเป็นครั้งสุดท้าย สายตาเขาเหมือนคนยอมรับความพ่ายแพ้ ทุกด้าน ทั้งชีวิต ทั้งหัวใจ ทั้งความจริงที่ซ่อนมาตลอด แต่ ทันทีที่รถจะออกตัว
What are they saying? Is it true?
เด็กชายต้นกล้าก็ตะโกนสุด เสียง
He can't be gone.
พ่อ
It can't be.
ถ้าพ่อไม่ใช่พ่อของกล้า แล้วทำไมแม่ถึงบอกว่า พ่อคือคนที่ทำให้กล้าเกิดมา ทุกคนหันขวับ รวมถึงฉัน และในวินาทีนั้นเอง ผู้หญิงอีกคน คนที่ไม่มีใครเห็นว่าอยู่ในบ้าน เดินออกมาช้าๆ ใบหน้าซีด ดวงตาแดงช้ำ เหมือนร้องไห้มาหลายคืน เธอ จ้องทุกคน
Please don't go. We can fix this.
ก่อนจะพูดประโยคหนึ่ง ที่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง
I can't stay here anymore.
ลูกคนนี้ เกิดจากคืนที่คุณนัทขอร้องให้ฉันช่วยรักษาชีวิตเขาไว้ค่ะ เขาเคยเป็นคนดี ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป และฉัน ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เพราะฉันจำผู้หญิงคนนี้ได้ทันที นี่คือผู้หญิงที่เคยโทรมาขอร้องให้ฉันช่วย บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งทำร้าย และฉันเคยช่วยเธอไว้ แต่ตอนนั้น ฉันไม่เคยรู้เลย ว่าเธอกำลังหนีใคร และตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่าเธอกำลังหนีใครมาโดยตลอด และฉันรู้ด้วยว่า เรื่องทั้งหมดเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นยืนกลางลานหน้าบ้าน ดวงตาแดง เสียงสั่น แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ต้นกล้าเดินไปหลบหลังเธอ จับเสื้อเธอแน่น เหมือนกำลังกลัวว่าจะสูญเสียใครอีก ฉันมองภาพนั้น หัวใจหนัก เพราะไม่คิดว่าความลับของคนคนหนึ่ง จะกระทบผู้คนมากมายถึงขนาดนี้ ตำรวจหยุดรถ หันหลังกลับมา เหมือนรอฟังคำอธิบาย เพราะเด็กพูดคำที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ผู้หญิงคนนั้นหายใจลึก ก่อนจะพูดเสียงสั่น แต่ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน คืนนั้น คุณนัทกำลังเมา ร้องไห้ บอกว่าเขาไม่เหลือใคร ขอร้องให้ฉันช่วยเขาไว้ เขาไม่อยากตาย ฉันยืนอึ้ง เพราะคำว่าไม่อยากตาย ทิ่มเข้ามาในใจเหมือนคมมีด เธอพูดต่อ เขาบอกว่าอยากมีคนในชีวิตที่เรียกเขาว่าพ่อ จะได้มีเหตุผลให้กลับตัว แต่หลังจากนั้น เขาก็หายไป ทิ้งฉันไว้คนเดียวกับลูกในท้อง เมย์ก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนพื้นถนน พาคินยืนนิ่ง เหมือนคนที่เพิ่งเห็นความจริงอีกด้านของผู้ชายคนหนึ่ง ตำรวจมองนัดในรถ สีหน้าของเขาแข็ง เหมือนกำลังประเมินทุกคำที่ได้ยิน ณัฐวุฒิก้มหัวต่ำ ดวงตาแดง เหมือนกำลังรับโทษจากความจริงทุกเรื่อง ที่เขาเคยวิ่งหนีมาตลอด ฉันหันไปมองแม่สามี ท่านน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ยังจ้องลูกชายอยู่ เหมือนต้องการเห็นตัวเขา แม้จะอยู่ในสภาพที่เจ็บปวดที่สุด ผู้หญิงคนนั้นเรียกชื่อเขาเบาๆ นะ ฉันไม่เคยต้องการอะไรจากคุณ ฉันแค่ต้องการให้ลูกได้เจอพ่อ แม้เพียงครั้งเดียวก็พอแล้ว ต้นกล้ามองไปทางรถตำรวจ น้ำตาไหลเงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความหวัง ที่ไม่เคยได้รับคำตอบ ตำรวจเปิดประตูรถ ให้นัดลงมาชั่วครู่ เพื่อพูดความจริงให้ชัด เขาเดินลงจากรถ ขาอ่อนแรง ใบหน้าซีด เหมือนคนที่หมดกำลังจะ ซ่อนอะไรอีกแล้ว
Breathe, just breathe. Everything will be alright.
เขาเดินไปหาต้นกล้า
What if it's not?
ก้มลง แต่ไม่กล้าแตะลูก
Look at her.
พ่อขอโทษ เสียงเขาแตกสลาย ต้นกล้ามองหน้าเขา สั่น แล้วพูดคำที่ทำให้ทุกคนชะงัก พ่อ แค่รับกล้าไว้ในหัวใจก็พอ กล้าไม่เกลียดพ่อเลย ณัฐวุฒิร้องไห้ออกมา เสียงดัง เหมือนคนที่เพิ่งรู้ตัวว่าความรักที่แท้จริง อยู่ใกล้เขามาตลอด แต่เขาไม่เคยเห็น ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ฉัน ยกมือไหว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ขอบคุณที่ช่วยฉันวันนั้น ถ้าไม่มีคุณ ฉันกับลูกคงไม่รอดถึงวันนี้ ฉันอึ้ง เพราะเพิ่งจำได้ ผู้หญิงคนนี้เคยโทรมาขอความช่วยเหลือ ในคืนที่ฝนตกหนัก ตอนที่ฉันไม่รู้เลยว่าเธอเกี่ยวข้องกับสามีของฉัน เธอก้มหน้า น้ำตาไหล ฉันไม่โกรธคุณนะ
What are they saying?
ฉันรู้ว่าคุณก็ถูกหลอก
Is it true?
เหมือนกัน
He can't be gone. It can't be.
ฉันจับมือเธอ บีบเบาๆ สัญญาณว่า ฉันให้อภัย เมเดินเข้ามา ยืนต่อหน้าฉัน เธอหลบสายตา เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ฉัน ขอโทษนะน้ำฝน ฉันคิดว่าฉันคือคนที่เขาเลือก แต่จริงๆแล้ว ฉันแค่หนึ่งในเรื่องโกหกของเขาเท่านั้น ฉันมองเธอ ไม่เกลียด
Please don't go. We can fix this.
ไม่โกรธ แค่เหนื่อยเกินกว่าจะรู้สึกอะไรแล้ว พาคินจับไหล่เมเบาๆ
I can't stay here anymore.
แล้วพูดกับฉัน ขอบคุณที่ไม่ทำร้ายเธอ เธอถูกหลอกไม่ต่างจากคุณ ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างในชีวิต เพิ่งปรับเปลี่ยนตำแหน่งอย่างช้าๆ ตำรวจใส่กุญแจมือนัดอีกครั้ง พาเขาไปที่รถ แต่ก่อนที่เขาจะขึ้นรถ เขาหันมาทางฉัน สายตาเต็มไปด้วยคำที่เขาไม่เคยพูด น้ำฝน ขอบคุณที่เคยรักฉัน ฉันไม่ได้ดีพอสำหรับคุณเลยจริงๆ ฉันยืนมอง หัวใจสงบ ไม่มีความหวั่นไหวแม้แต่น้อย ฉันตอบเสียงเรียบ แต่หนักพอจะปิดทุกอย่างลง ขอให้คุณใช้ชีวิตต่อจากนี้ เพื่อเป็นคนที่ลูกจะไม่อาย แค่นั้นพอค่ะณัฐวุฒิเม้มปาก สีหน้าชัดเจนว่าเขารู้ ว่านั่นคือคำอำลาที่แท้จริง ตำรวจปิดประตูรถ เสียงดังปึง เหมือนปิดฉากชีวิตเก่าของเขาโดยสมบูรณ์ รถเคลื่อนออกไปอย่างช้าๆ ต้นกล้ายืนมอง แต่ไม่ร้องตาม เหมือนเด็กที่โตเกินวัย และยอมรับความจริงได้แล้ว ฉันยืนท่ามกลางทุกคน รู้สึกเหมือนลมหายใจครั้งแรกในรอบหลายปี เพิ่งเข้าปอดได้อย่างเต็มที่ ฉันหันไปมองแม่สามี ท่านยิ้มอ่อน เหมือนโล่งใจที่ความจริงเปิดออกทั้งหมด ท่านจับมือฉันเบาๆ แล้วกระซิบ ลูกทำถูกแล้ว แม่ดีใจที่ลูกไม่ทิ้งแม่ น้ำตาฉันไหลทันที ก้มลงกอดมือท่านแน่น รู้สึกถึงความรักจริงๆ ที่ฉันไม่เคยได้รับจากคนอื่นในบ้านนี้ พากินเดินเข้ามา ยืนข้างๆ แล้วพูดเบาๆ คุณเก่งมาก คุณควรมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เมมองพากิน เหมือนเริ่มเห็นค่าของผู้ชายที่อยู่เคียงข้างตลอด แต่ไม่เคยเรียกร้องอะไร ผู้หญิงคนนั้นกอดต้นกล้า แล้วเดินกลับเข้าบ้าน เธอหันมามองฉันอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความขอบคุณ ฉันหวังว่าเราจะเจอกันอีก ในวันที่ชีวิตเราคลี่คลายกว่านี้ค่ะ ฉันพยักหน้า ยิ้มบางๆ หัวใจเบาสบาย เหมือนคนที่วางภาระหนักไว้ลงทั้งหมด เมกับพากินพยุงแม่สามีลงจากรถเข็น พาเข้าบ้านอย่างระมัดระวัง ฉันช่วยปิดประตูให้ เหมือนปิดอดีตทั้งหมดลง
Please don't go. We can fix this.
ยาม เย็นลมหวนผ่านเบาๆ เสียงนกบินกลับรัง ท้องฟ้าเป็นสีทอง
I can't stay here anymore.
ฉันยืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้น เงียบ สงบ ไม่มีความโกรธหลงเหลืออีก และในวินาทีนั้นเอง แม่สามีพูดเสียงช้าๆอีกครั้ง น้ำฝน ต่อไปนี้ ลูกไม่ต้องเป็นคนดูแลครอบครัวนี้คนเดียวแล้วนะ ถึงเวลาที่ลูกต้องกลับไปดูแลหัวใจของตัวเองแล้วจ้า ฉันยิ้ม ยิ้มที่ออกมาจากส่วนลึกของหัวใจ และหันหลังเดินออกจากบ้านหลังนั้น โดยที่ไม่เหลียวกลับไปอีก เพราะฉันรู้แล้วว่า บางครั้ง การเดินจาก คือการเริ่มต้นใหม่ที่งดงามที่สุดของชีวิต เรื่องราวของฉัน จบลงตรงนี้ ไม่ใช่ด้วยการแก้แค้น แต่ด้วยการให้อภัย ปล่อยวาง และกลับมารักตัวเอง
I'm so glad you found your way.
นี่คือจุดจบ ที่แท้จริง